ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom โกก็กูโกนกูดีกูดังตะโมตังเซงค่ะเนาะ เมื่อในเป็นวันที่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในเฮาค่ะที่อ่อนพี่น้องค่ะกว่าด้วยปางตึกโลกค่ะเนาะในลุมฟ้าในค่ะนะเลอเซที่เมืองใต้ที่ในเมืองโฮมตุ่มยาวในนอกเมืองเนี่ยก็มีลองปึดยื้อกันในค่ะว่าแน่ เฮาค่ะมาถมได้ข่าวนะคะในก็อยู่ที่อิสราเอลค่ะเนาะเอาแห้งซึกเทียงเกาเหง เกาเหงเข้าเอิมแลนลิ้นปาเลสไตน์ว่าจังหนังไหน ปางตึกในเกกลางอิสราเอลและตั้งปาเลสไตน์มีกว่าข้าวตั้งหึงสี่วันยาวมีก้นเลยลู่เสียงตายปากปลายแลต่อถึงย่ามเหลียวไปมุงหันเงาลายเตะกึดตึกแนว วันเมื่อในค่ะวันที่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกใหม่สี่คำปีได้สองพันหนึ่งร้อยสิบห้านี้อยู่ที่สื่อข่าว เอ พี ออกในไว้เกี่ยวเลยลองเงาไล่ปังตึกในเกกลางอิสราเอลแลจุ่มยิบกองกลางฮามาสปาเลสไตน์อันไลแต่ปึดยื้อกันเจมเมื่อกลางค่ำวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั้นต่อถึงย่ามเหลียวลองเข่งแข่งการซึกตั้งสองฝ่ายยังเป็นมีเงาไล่แต่ลดย่อมต่อกันถึงเตมีก้นลู่ตายนำถึงปากปลายก็ยาวนะคะ ละลายจึงเมืองตุ้งย้อนให้กึดยึดปังตึกเสเข้าหาอบโอกันโฮมป้าตังโตแตนเมืองอียิปต์ อันส่งผู้ต่างโตเข้ามาเป็นก้นกลางตาให้ตั้งสองฝ่ายกึดตึกกันในเสตาฝ่ายอิสราเอลแต่ไล่ห่างแห่นซึกปักไว้จอมแลนลิน ปื้นดี กาจ้าตั้งหมดแหล่มีลองเถียมแห้งซึกเทียงเก่าเหงก่อให้โตตั้นตาเทเขาตึกยื้อจุ่มยิบกองกลางฮามาสของปาเลสไตน์ว่าจังไหน เงาไล่ปังตึกในเกกลางก้นเคอจูอิสราเอลแลก้นเคออาหรับปาเลสไตน์เขาในเลือดใหม่ขึ้นมากูวันวันเสเฮ็ดให้จุ่มยิบกองกลางอันอยู่ไว้จอมแลนลินเมือง เมืองเลบานอนปึดยื้อหมากลงหลอกเงินไว้ว่าป้ออิสราเอลอ่ำกึดยื้อต่อก้นเคอปาเลสไตน์ในจึงจุ่มเขาเตปึดปังตึกใหม่จู้อิสราเอลแทงว่าจังไหน ในข้าวตั้งสี่วันมาในจุ่มยิบกองกลางฮามาสเลยปึดยื้อหมากลงใส่อิสราเอลอ่ำยอม สองเหงลูกค่ะนะ สองเหงลูกฝ่ายอิสราเอลซ้ำเอาเฮอมินปล่อยหมากใส่ในปืนดีกาจ้าเสเฮ็ดให้เฮิรนตึกล่มกวนปังเป็นเถียวก้นเคออาหรับ ปาเลสไตน์ลู่เสียงตายดีเอสุดมันหนึ่งปากปลายสามก่อแลฝ่ายอิสราเอลลู่เสียงตายดีเอสุดมันหมอกสาวก่อก้นหมาเจ็บทั้งสองฝ่ายมีหมอกห้าปากสามสิบก่อว่าจังไหน อ๋อค่ะข้อมูลอันนี้เลยปึงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้เนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวเงาเกี่ยวกับเลยลองปางตึกในคณะก้นตายซัมปอมีปากปลายยาวในอ๋อ กำในข่าว Hsai Mork Hom เตออนพี่น้องค่ะกอดหอมด้วยอันในอีนึงค่ะนะอ๋อค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ Facebook Page ค่ะเนาะเติ้นหันมีเดียเลยเตรียมไว้ป้องความโหนึงเกี่ยวกับเลยลองอิสราเอลในคณะเฮาค่ะกอดหอมด้วยอีกนึงค่ะเนาะ ก้นเคอจู้ค่ะเป็นก้นเคออันมีน้ำกาดฝ่ายป้ายมักมีแลป้ายโครงสร้างเครื่องใจตื้อใหม่ตาเสนั่นก้อยมกาเป็นเคอก้นอันมีน้ำใจฮักเจอจัดแผ่นลินเจ้าเก่าแต้ๆว่าไหน ก้นเคอจู้ยามอยู่จอดโตปัดปื้นเมืองในเมืองจามนีมาหลายโจเฮงปีเมืองเสตา พ้องนาจีจามาน อันมีฮิตเลอ คืนมาเป็นโฮเปาปาตี นาจีจามานนั่น จี้สั่งก้นซึกมันให้เพียวล่างแปดก้นเคอจูให้หมดกว่าเนอแผ่นลินในกำผาในแลก้นเคอจูเขา ตั้งนำขาดตั้งนำตั้งหลายไล่ปลายผาดแพกันกว่าอยู่ก็ดีก็ตั้งก็วานก็เมืองมาอยู่ยาว ไว้นั่นก้นเคอจู้เขาอันตื้นอยู่ไว้ในกุนอาหรับนั่นจังมาเฮข้องก้นเคอจู้อันไลพงไปกันกว่าก็ดีก็ตั้งนั่นมาตุ่มกันขึ้นตีหิมเจตอนกาจาเส ตั้งวันเมืองใหม่อันมีชื่อว่าอิสราเอลนะคะอ๋ออิสราเอล ความไทยได้ฮ้องว่าอิสราเอลเนี่ยเนาะอ๋อค่ะ ไว้สีตั้งวันตั้งเมืองมายาวกอไล่ถูกตั้งเจ้าคืออาหรับ เขาเนี่ยอันอยู่ หอบไว้กูฝ่ายฝ่ายนั่นอำเป้งป้อใจเหนือเจ้าเคอจูเส อ่อนกันเข้าตึกเมืองอิสราเอลมาปานสืบปานลุกสืบล้านมาต่อถึงวันมื้อในเสตาอ่ำต้นไลอ่องป้อยมาเสปอก เสปานเนี่ยอ๋ออย่าว่าเตไลอ่องป้อยเข้าตึกปอกไหลกอไลซุ่มตีลินเขาปันอิสราเอลเอากว่าตาเสนั่นยาว โฮมว่าไลคำตั้งเจ้าอาหรับมุสลิมเขาคัดใจข่มต้มกันเขาตึกโต้ต่านไหลกออำก้อยอำหายอำตายมาเสปอก้อยอำกายังปลายคืนใหญ่เตอต้อนขึ้นมากูมือกูวันแลมักมือออเดเลยว่ามักมีหลีเป็นมากูมือกูวันเนี่ยอ๋อ ลองอันเจ้าเคอจู้เขา ขึ้นเป็นโตเป็นติ่นจางตังวานตังเมืองมาขึ้นในเตไลว่าเป็นย้อนน้ำใจฮัดหานของก้นเคอจู้เขา อันอ่ำมีไผแตกเนื่องไหลนั่นก็ว่าไหล สังเฮามาต้วยคืนปื้นภูมักมีลงในจึงเมืองโฮมตุมอเมริกันย่ามเหลียวในในจึงผู้มักมีสิบก่อนั่นตาหกก่อในตื้นเป็นสายเหิงเงินเคอจูล่อนล่อนนะคะว่ากอบในแลในตรงวงเจ้าป้ายมักมีในกำผาเขาใกล้แลอ่อนกันว่าเมืองโฮมตุมอเมริกันในมีแผ่นลินก้วยเป็นของอเมริกันป้ายมักมีแต่เป็นของก้นเคอจูตั้งหมดยาวว่าจังไหน ก้อมในแลผู้มักมีลง เจอเป็นสายเหิงเงินเคอจูอันอยู่ในเมืองโฮมตุมอเมริกาและเมืองอังกฤษเจอนั้นอ่อนกันกำจอยเงินต้องและป้ายปิ่งหยาตีลงปองจึงอิสราเอลเข้ามาลอยอำถาดอำไว้ในอ๋อ แทงฝ่ายหนึ่งตั้งหนึ่ง กวนเมืองอิสราเอลเขาในอ่ำมีกวนเมืองก่อไหลอันอ่ำมอการซึกเจมยิ่งเจมใจก้นเท้าก้นแก่ตื้นว่าหมอการซึกไว้กูก่อแลตื้นโตตันตาจอยหับการในตับซึกอิสราเอลเขานั่นตาเสในอ๋อ เมื่อป่นมาวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางคืนนั้นผู้ก่อการให้ได้เลยว่าจุ่ม ปาเลสไตน์เขาเอาหมากล็อกแกสยื้อใส่เว้งหลง เจรูซาเล็มอ่ำย่อมหนึ่งปากสามสิบโลปลายว่าในเสตาอ่ำมีหมากลงล็อกแกสลูกไหลตกใส่เมืองหลงอิสราเอล ตีเมืองหลงตีนันไลนะคะเนาะเจเจรูซาเล็มไลกอบว่าฝ่ายตับซึกอิสราเอลเขา ตั้งหมากลง มิดทรายตาแห่กลางหมากลงอันมาตั้งกลางหาวนั่นไว้ซัมปอขอบเว้งหลงเขาไว้นั่นยาวในอ๋อ เครื่องจากแห่กลางหมากลงตั้งกลางหาวในไหนเป็นเครื่องยื้อแห่หมากลงอันลูกดีไกเสยื้อมาตั้งกลางหาวว่าในยาวเครื่องยิบหมากลงอันในตับซึกอิสราเอลและ เจ้ากรมบัญนีฝ่ายโครงสร้างคืดกาบเขาโครงสร้างออกมาแลเอามาตั้งไว้เจ้าเมืองใหญ่เมืองหลงของอิสราเอลเจอเมื่อปีสองพันสิบเอ็ดป่นมาในในอ๋อ เครื่องเฮกังหมากลงกลางหาวในใจตื้อไหล กูยาสีกูราสีอุตุกูข้าวแล มีน้ำกัดกดทัดป้าว่าอันไรเป็นเข็น อันไรอ่ำใจเข็นในเทียงลูกกวนนะคะว่า จึงหือก็เย่าในตับซึกอิสราเอลในเป็นตับซึกอันเกียนแข็งเหลือเปิ้นแลลงแหลนป้ายตึกเหลือเปิ้นในกำผาวานในยาวเลอเสแนมกาเครื่องใจตั้งตื้อตั้งตับซึกแลหมากกองจึนยามเครื่องยื้ออันหลากหลากไล่ไล่เจ้าในตับซึกอิสราเอลเขาเฮ็ดออกหังก้วยเสมกายังไลขายปันป้าจึงเมืองอเมริกาลูกกวนนะคะว่า เฮอหมิ่นตึกซึกอันซึกมันใจอยู่ย่ำเหลียวในกอในหนึ่งครึ่งเหลือๆนั่นเป็นอันซื้อมาดีลงปองจึงเมืองอิสราเอลเขาหลายๆในออ ป้อจึงนั้นเตเลยว่าอิสราเอลในคมว่าเจ้าเคออาหรับเขาอ่อนกันล้อมหอบไว้แลโฮมโฮมเตเลยว่าโฮมโตกันตึกมันตานไหลกออำเป้ไหลเสปอกใน มันเป็นย้อนนำกัดฝ่ายโครงสร้างเขาหลายๆเย้าไหนหันถึงหนังไหนในค่ะว่า อ๋อค่ะนี่ก็เป็นปองความปอดอ่อนตอนนึงนะคะเนาะเลยปึงอิงเอามาตีตั้ง Facebook Page ตื้นหานมีเดียไล่แต้มต่างไว้นะคะอ๋อค่ะก็ยินจมถึงเจ้าของข้อมูลนะคะเนาะ เพราะว่าเฮาค่ะมาถ่อมด้วยค่ะเนาะตีในข่าวเมื่อไกลที่เฮาค่ะถ่อมกว่านั้นค่ะนะพี่น้องค่ะจ่องฟังด้วยหมู่ค่ะ ในข่าวตั้งสี่วันมาในเนี่ย อันเป็นจุ้มยิบกองกลางฮามาสเลยปื้ดยืมหมากลงใส่อิสราเอลอ่ำย้อมสองเหงลุก ฝ่ายอิสราเอลซ้ำเอาเฮือมินปล่อยหมักใส่ในปืนตีกะจ้าสีเฮ็ดให้เฮิรนตึกล่มกวนปัง เป็นเถียวก้นเคออาหรับ ปาเลสไตน์ลู่เซ็งตายตีเอสุดมันในปากปลายฝ่ายอิสราเอลซ้ำลู่เซ็งตายเศร้าก่อนะคะเนาะอ๋อค่ะ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะในวันเมื่อในก็เฮาค่ะก็ด้วยในโลกลุมฟ้านั่นค่ะเนาะเป็นจึงหือมีจึงหือในอ๋อเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยมือเหลียวในในนั้นเมืองก้นในค่ะเนาะปางตึกว่าลองเพตั้งเป็นว่าอโล ว่าที่เมืองใต้เมืองโฮมตุ่มค่ะเนาะนอกเมืองก็มีในนาปางตึกค่ะ นะเพราะว่ามาด้วยเงาลายอันเป็นอยู่มือเหลียวในในคุกใจลายอันเจ้าปอสินถ้ำค่ะเนาะยามตักนายแมตตาไว้จึงนั้นค่ะเอาค่ะป้อมาผูกอำนั้นมือฮื้อเขาเตเก็บหอมเฮเตมาอ่านในเป็นพี่น้องค่ะแทงกำค่ะเนาะว่า เจ้าปอสินทำวนโจมาค่ะไล่ตักนายไว้จึงหื้อไหนค่ะนะเอาค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ตีฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะย้อนให้กูก็อยู่เลยกินวาในรอดเพกันใส่กำค่ะเนาะไม่สูงค่ะ